คุณผู้ชมฮู้ คนอีสานเป็นคนม่วนซื่นอารมณ์ดีหลาย
คือนะ
แม้กระทั่งงานประเพณีหม่องใด เฮาก็ไปม่วนซื่นกับเพิ่นหมด
เออ
ตอนทำนาก็ม่วนซื่นจริง ๆ นะ
เฮ้ย คุณทำไมคุณพูดเก่งอะ เป็นคนเหนือที่อู้อีสาน
เป็นคนอีสานมื้อนี้ล่ะ
แต่กำลังสงสัยอยู่ว่าทำนาเนี่ยนะ มันจะสนุกสนานได้ยังไง ไม่จริงอะ
ของแท้ ถ้าไม่เชื่อ ไปเบิ่งค่ะ จังหวัด
มันเป็นม่วนจังใด
ชัยภูมิ ไปกันที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อบต. โนนทอง พาชาวบ้านไปร่วมสืบสานประเพณีอีสานในงาน นอนลาน ตีข้าว แหล่ภูคิง สาวน้อยนางรำขอวาดลวดลายเปิดการแสดงโชว์ก่อนหนึ่งกรบ
ได้เวลาประธานลั่นฆ้อง เปิดงาน ท่านรองผู้ว่าสาวก็ขอตำข้าวด้วยวิธีโบราณ แบบจังซี่
ตามสไตล์ชาวอีสานฮาเฮนะคะ ทำนาเสร็จปุ๊บเกี่ยวข้าวนวดข้าวกันแล้ว ต้องมาประลองความแม่นยำกันหน่อย จัดการแข่งขันซัดรวงข้าวลอดบ่วง ลองแล้วลองอีก
เข้าไหม
ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยค่ะคุณแม่ ขอเปลี่ยนมือกันบ้าง ก็ยังไม่แม่นพอ ซัดกันจนเหนื่อย สุดท้ายคุณพี่ท่านนี้เขาจบให้แบบนี้เลยค่ะ
ช่วงนี้พูดถึงนะ ผ้าไทยของเราเนี่ยมาแรงนะจ๊ะเพชรหอม
จริง เห็น